สวัสดีครับมาพบกับพวกเราช่องน้องมากมีครับผม วันนี้มาอัปเดต ความเป็นอยู่ของน้องมากมีกับคุณแม่ครับ วันนี้คุณแม่เป็นอาการ ซึมๆเป็นอาการแพ้ท้องครับผมก็เลยเอา เนี่ยครับเป็นหัวอาหาร หัวอาหารเม็ดสำหรับช้าง มาให้แม่เขากิน ดูครับเขาจะกินไหม เพิ่งลองครับเป็นมื้อแรก แม่กับลูกใครจะกิน <laughs> ดูครับตาเหลือกเห็นของกินมาแล้ว ของกินเข้ามานี่หันมาเลย ครับผม จะลองเอามาให้แม่กับน้องกินดู มี ครับผม กินไหมจะกินไหม เป็นเป็นหัวอาหาร แม่เขาแพ้ท้องครับวันนี้ไม่ค่อยกินหญ้ามันจะแพ้ท้องตอนนี้อายุครรภ์ก็ จะเต็มปีแล้วครับ ประมาณวัน ยี่ยี่สิบเก้ามกราเนี่ยครับ เอ้ยไม่ใช่ครับยี่สิบหกมกราเนี่ยจะเต็มหนึ่งปีครับอายุครรภ์ของแม่ ก็เลยเอา อาหารมาเสริมเขาหน่อย เห็นเขาไม่ค่อยกินหญ้ายืนซึมซึม ซึม ดูครับ เอามาให้แม่กินนะ <laughs> ลูกกินหมดเลย เนี่ย เป็นหัวอาหารสำหรับช้างครับ ลองเอามาเสริมให้เขากินดู ดูแล้ว เอามาเสริมคุณลูก ลูกกำลังกิน เฮ้ยเหยียบกระมัง ไอ้เหยียบแตก เอาให้กินหวานเลยพี่มันบ่ค่อยกินหญ้า เป็นไปได้มันซึมซึม สากมันซึมซึมแม่มัน
ต้องเขียว
บ่น่าครับผมตัดไม้ให้กินก็กิน ยืนหลับ ก็เลยหัวอาหารกินเบิ่งลูกมันลีด แมน เอาหัวอาหารมาให้กินเบิ่ง ครับ ดูครับคนจะเหยียบก็จะเหยียบอย่างเดียวแตก กระมังซักผ้าได้นี่ไม่ แตกอันนี้จะเอาอะไรซักผ้า <laughs> นี่ห่วย
ยางบ่ห่วงกับบ่มีน้ำมันมีสองอย่าง
ดูครับ ไอ้คนนี้ก็จะเท แม่เขาก็กินอยู่ครับ เอามาเสริมเขาเล็กน้อย
โอ้เดี๋ยวมันก็แตกแล้วนี่
เป็นหัวอาหาร สำหรับช้าง ดูหนูจะมาเหยียบทำไม หืม หืม นี่ครับท้องของคุณแม่ ท้องก็เริ่มออกแล้ว ตอนเช้าเช้าลูกก็จะเริ่มดิ้น ดูนี้จะดิ้นให้ดูไหม วันที่ยี่สิบหกนี้ก็ ครบหนึ่งปีครับอายุครรภ์ ของคุณแม่ ก็กินอยู่นะครับอาหารเสริมเนี่ย แต่ส่วนตัวนี้ครับจะเหยียบอย่างเดียว <laughs> อะไรเนี่ยฮะ ดูขาหนูน่ะ อี หัวอาหาร ก็กินอยู่นะครับกินอยู่ถือว่ากิน อันนี้เป็นครั้งแรกที่ลองเอามาให้กินดู เห็นเขาซึมครับก็เลยเป็นห่วงก็เลยเอาลองอะไรมาเสริมเสริมดูครับ <coughs> ตัวไหนตัวนี้กินหญ้าครับ มันก็จะเหยียบกระมังอย่างเดียว ดูครับดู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 นาง กระมังซักผ้าพ่อได้นี่มันแตกมันไม่มีอะไรซักผ้าได้ เออ ดู มันจะเหยียบทำไม ดูครับดู เออ
ไปกินยานวด
เจอเจอยานวด
ไปกินยานวดไป ไหนไปไหน ฮะ
มันเป็นไปได้โทรศัพท์นี่วะ กินดูตาจะซึมซึม บ่ค่อยกินเลยหัวอาหาร
โอ้ยเขาจะออกมันแบบของไว้
ครับ มันก็กินอยู่ไม่กินได้ไง ดูครับ ตัวป่วนนี่ก็จะเหยียบกะละมัง หืม หืมไหนดูตาทำไมตามขาวจังฮะหืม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  อืม โอ้ยนะอืม ดูครับดู ดูท่ากินครับ โอ้ยเหยียบทำไมนั้นดูดู มันจะแตกกะละมังนะ คุณแม่ก็เริ่มท้องใหญ่แล้ว เป็นอาการแพ้ท้องหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ บางวันก็กินหญ้าบางวันก็ ไม่ค่อยกิน แต่วันไหนกินก็คือกินเยอะเลย เฮ้ย เนี่ยเบิด เบิ่งมันเบิ่งมัน นี่ ดูครับไอ้คนจะเล่นก็จะเล่น มันก็หกเบิดตัวเบิ่ง ดู ดูครับแม่ลูกเขา ไอ้คนลูกก็จะเล่นเอ้าคนแม่ก็จะกิน แตกพอดี ดูเนาะ เอามาให้กินข้างนอกดีกว่า ดูครับไม่ยอมปล่อย อ้าวหนูก็กินไปวะ ดู <laughs> ไปแย่งครับ แม่ก็ห่วงไว้ไอ้ลูกก็จะเหยียบ มันแตกกะละมังซักผ้าพ่อเลยเฮ้ เฮ้ เฮ้ ครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ